เมล็ดนะ
ครับ
เปิดเหมือนไฮโลจะเปิดต่ำสูงเลย
ลุ้นกัน
เอ้
โอ้โหเนื้อล้วนๆเม็ดลีบมาก
ย เนี่ยนี่นี่
เนื้อหนาขนาดนั้นเนาะ
นี่สดสด
เอาเทียบกับมือเนี่ยซ้ำในมือนี่
เออเหี่ยว ครับทุเรียนสวนนี่ ไอ้สามปีเจ็ดเดือนครับใส่กอแก้วสีทางใบใส่พานทองทางดินเป็นอินทรีย์เคมีครับสามปีเจ็ดเดือนนี่ เป็นลูกตั้งแต่สองปีเจ็ดเดือนครับปีที่แล้วได้ได้กินแล้วได้ซิมแล้วปีนี้กำลังเริ่มออกดอกครับตัวนี้ใส่กอแก้วมาตลอดครับสีทางใบทุกทุกเจ็ดวันครับถ้าสนใจก็ทางช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นะพี่น้อง ครับช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่แหละ ใส่ปุ๋ยใส่อินทรีย์ก็อยู่นี่แหละครับ ครับ นี่ครับกำลังออกดอกครับเอาไปเบิ่งครับอาจารย์ นี่เริ่มออกดอกแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้สิพาพี่น้องมาฟื้นฟูทุเรียนสำหรับทุเรียน ได้มากได้ผลแล้วปีนี้มันได้มากได้ผลก็เก็บเกี่ยวไปแล้วก็สิฟื้นฟู ทุเรียนฟื้นฟูให้เร็วเก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องฟื้นฟูให้เร็วครับ ปีที่แล้วนี่ทดลองไปแล้วครับตัวนี้ใส่ไปอยู่ประมาณห้าต้นครับถือว่าหน่วยก็สมบูรณ์โอเคครับพี่น้องตัวนี้ใส่ก่อนสิเปิดตาดอกประมาณสองรอบ ครับ ใส่ก่อนสิเปิดตาดอกเขาเอ่ยว่าฟื้นฟูต้นนะพี่น้องตัวนี้เป็นสารปรับปรุงดินตัวนี้สามารถใส่ได้ตลอดครับอินทรีย์ เต็มอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตาสิงโตครับ ตัวนี้ก็ไปเอามาแต่ร้านซื้อมาแต่ร้านพาฝันพันไม้ครับพี่น้องถ้าพี่น้องสนใจก็ยังสิลงเบอร์โทรให้พี่น้องลงเบอร์โทรให้ ไปใส่นะพี่น้อง สนใจกับพี่น้องก็ใส่ มื้อนี้ก็สิมา ฟื้นฟูต้นก็สิมาใส่ให้เบิ่งว่า เฮาฟื้นฟูทุเรียนเฮานี่เป็นประมาณต้นนี้เป็นหลายกว่าหมู่ครับประมาณเก็บสามสี่สิบครับสามสิบกว่าครับตอนนี้เหลืออยู่สิบกว่าครับ สามสิบกว่าลูกครับต้นนี้เป็นหลาย เฮาสิฟื้นฟูต้นไปถาครับต้นนี้ก็ประมาณอีก อาทิตย์หนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือสิบมื้อนี่ครับก็สิได้ตัดออก บางก็ต้องฟื้นฟูไว้ถ้าเพราะว่า ทุเรียนนี่เราต้องใส่ ทางดินนี่ประมาณสิบวันมันยังถึงสิได้กินครับพี่น้อง แต่ว่าก็ขาดบ่ได้ก็ทางใบครับกอแก้วอะมิโนโปรตีนอาหารเสริมนี่นะครับพี่น้อง ก็ใส่ใส่ฉีดตลอดครับทางใบทางดินนี่ก็ ก็คือฟื้นฟูต้นก็ใส่ตัวนี้ไปก่อนครับอืม ตัวนี้ก็สารปรับปรุงดินตัวนี้ก็ฟื้นฟูต้น บานย่ำเป็นหมากเป็นผลย่ำเป็นดอกกะมีสูตรอีกอยู่พี่น้องก็จังใส่ไปเรื่อยๆตักสิลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องแม้ว่ามื้อนี้มาฟื้นฟูต้นหลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วบ่แม่นว่าเฮาสิเก็บเกี่ยวไปแล้วเฮาบ่ฟื้นฟูต้นบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับสีมันครับ อินทรีย์เคมีแปดสามสี่ครับพี่น้องพานทองครับ ตัวนี้ฟื้นฟูต้น ตัวนี้ ต้นหนึ่งสิใส่อยู่ประมาณ ทุเรียนใหญ่เนาะพี่น้องปลายส่งกลุ่ม ต้นหนึ่งสิใส่อยู่ประมาณ นี่นี่นี่ถังนี่ครับพี่น้องประมาณถังนี่ ถังนี้ นี่เดี๋ยวเสียเบิ้ง ถังนี้ได้ประมาณสามต้นครับพี่น้องนี่ละถังนี่แหละ ใส่ปลายใบเลยพี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ้งบ่มันไปใส่เหงาเลยพี่น้อง ใส่ปลายใบ ปลายเพิ่มมาปลายส่งปุ่มนะพี่น้อง บ่มันไปใส่เหงานะ นี่ครับ ใส่ใส่แล้วก็ หดน้ำ ให้มันเปียกๆครับพี่น้อง ใส่น้ำหดน้ำเปียกๆครับ มันก็สิ ใส่ทั่วไปเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าดูนี่ทุเรียนมัน ห่างมันจอดกันนะพี่น้อง บ่แม่นว่า มันอันนั้นนะห่างมันจอดกันแล้ว นี่ต้นนี้ก็อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็สิได้ตัดเบิดเด้อพี่น้องประมาณอาทิตย์หนึ่งแก่แล้ว เราก็ต้องฟื้นฟูก่อน เพราะว่าทางดินนี่ มันสิช้ากว่าทางใบครับพี่น้อง มันสิใส่เวลาอยู่ประมาณสิบมื้อ อาทิตย์หนึ่งมันสิได้กินนะครับ ทางใบก็ใส่ ใส่ได้ตลอด ทุกๆเจ็ดวันครับอาหารเสริมครับ ใส่ปลายส่งผุครับ นี่ทั้งนี้ได้สามต้นครับพี่น้อง ทั้งนี้ได้สามต้น เดือนละครั้งครับ เดือนละครั้ง ตัวนี้ฟื้นฟูหลายนะครับ ตัวนี้เหลืออยู่ประมาณ สามลูกครับมันได้ตัดเบิร์ดครับ ฟื้นฟูต้น แปดสามสี่พานทองครับ ร้านพาฝันพันไม้น้ำยืนเรานี่นะครับพี่น้อง ยังก็ยังโทรถามเพิ่นครับ สนใจมีอินซี่สิงโตก็มีครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สิงโตนี่ สามารถใส่ได้ตลอดครับสิงโต ใส่ใส่ใส่ดูกว่า เคมี กับบ่พิษครับสารสิงโตมันเป็น ปรับสภาพดินตัวนี้กาแฟครับนี่ เบื้องที่นะครับหน่วยมัน โอ้ยโดกแห้งเลยพี่น้อง กาแฟปีเดียวปลูกปีเดียวเป็นหน่วยเลยครับพี่น้อง ครบครบปีพอดี พอปีกายนี่เอามาปลูกนี่ ก็ใส่ปุ๋ยนี่แหละครับพี่น้องไม่ได้ใส่หลายหรอกก็ใส่ตัวนี้แทบไม่ได้ใส่หรอก ใส่ทุเรียนเลยก็แล้วครับ ทุเรียนก็แล้วตัวนี้ก็คือปรับสภาพ ฟื้นฟูต้นนะพี่น้องนี่ต้นนี้เหลือสามหน่วยนี่ ฟื้นฟูต้นให้เร็วครับ บ่แม่นว่า เฮาเก็บหน่วยไปแล้วเฮาสิฟื้นตัวต้นบ่ทันนี่ ทุเรียนมันสิโทรมสิเพิ่นว่านะเฮาต้อง ใส่ไปก่อนครับส่วนมากผู้ลางคนก็สิใส่ก่อนสิบมื้อสิบห้ามื้อนะครับก่อนที่จะเก็บเกี่ยว บาดนี้นี่ก็ อีกประมาณสิบมื้อมันสิเบิดครับม่วนรุ่นแก่จัดก็ใส่ไปถ่าเลยครับใส่ไปก็รดน้ำเปียกๆครับพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้รดคู่มื้อนะครับพี่น้อง สองวันครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาใส่ปุ๋ยพี่น้องเบิ่งครับเกษตรทฤษฎีใหม่มีหยังก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกพี่น้องลงให้เบิ่งการกับ ตั้งแต่ สะสมอาหาร กวาดโค่นเปิดตาดอกเดี๋ยวรุ่นต่อไปก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็จบสำเร็จแล้วครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามเลยครับผม
สารปรับปรุงดินตราสิงโตและพานทอง มีส่วนผสมของกากชูรส ติดต่อพาฝันพันธุ์ไม้ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า